ในช่วง Ask Adam ค่ะ จะเป็นช่วงที่พวกเราสองคนนะคะ สู้ชิงแล้วก็อาจารย์อดัม สังเกตต้องเป็นชื่อสู้ชิงมาก่อนชื่ออาจารย์อดัมนะคะ จะคัดเลือกคำถามภาษาอังกฤษที่คุณผู้ชมถามเข้ามาทั้งทางหน้า Facebook แล้วก็ Twitter มาตอบให้หายข้องใจกันในช่วงนี้ค่ะ อาจารย์อดัมพร้อมกับคำถามข้อแรกนะคะ
พร้อม
อะไรครับ คือเป็นโลมา
อันนี้คือ ท่า <laughs> ใช่ท่าเต้
Dolphin hands
นใหม่ของอดัมนะครับ อย่างเนี้ย
ค่ะดิฉันว่าไม่น่าจะเกิดค่ะอาจารย์อดัม
<laughs>
คำถามข้อแรกนะคะคุณผู้ชมถามมาว่าวิธีการพูดหรือว่าสำนวนไทยนะคะ ที่พูดว่าขนาดจุดจุดจุดยังไม่ได้เลย แล้วจะจุดจุดจุดได้เหรอ พูดเป็นภาษาอังกฤษจะพูดว่ายังไงดีคะ
ก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเอามุกอมตะของอดัมนะครับ ก็คือขนาดแปลว่า size แปลตรงตัวนะครับ
ค่ะ
size จุดจุดจุดได้เหรอ ก็
อาจารย์นำปลุกดิฉันเมื่อเสร็จนะคะ
can or
ดิฉันจะตื่นขึ้นมา
can or size จุดจุดจุด can or นะฮะจบง่ายๆนะครับ
ต่อไปนี้จะขอแบนมุกนี้อย่างเป็นทางการค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นตอบดีๆอ่ะเอาแบบซีเรียส
น่าจะเป็นประมาณว่า you can't even อะไรสักอย่าง แล้วก็ so how are you going to ซึ่งมักจะ
อืม
พูดย่อลงเป็น gonna แล้วก็บอกนะครับ
ค่ะ อ๋อ มีตัวอย่างประโยคที่คุณผู้ชมถามมาด้วยค่ะ ขนาดไปเองยังไม่ถูกเลย แล้วจะพาฉันไปได้เหรอ
You can't even get there on your own,
อืม
so how are you gonna take me there? อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็นั่นแหละก็ you can't even อะไรที่นี้คือไปถูกนะครับ get there on your own, so how are you going to or gonna take me there?
ค่ะ อีกประโยคนึงค่ะ ขนาดทำเองยังไม่เป็น แล้วจะไปสอนคนอื่นอีกเหรอ
You can't even do it yourself. So how are you gonna teach other people how to do it? อะไรเงี้ย
ดิฉันว่าเขาต้องว่าคุณแน่เลยอะ
<laughs> ทำเองไม่ได้จะสอนคนอื่นได้ยังไง
อา
You can't even ซึ่งอันนี้น่าสนใจเพราะว่าคำว่า
ค่ะ
even ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเท่าเทียมกันนะครับ แต่ว่าแปลว่าแม้แต่หรือว่าแม้กระทั่งนะครับ
ค่ะ
คุณไม่สามารถแม้กระทั่งทำเองได้ ดังนั้นคุณจะคาดหวังให้ตัวเองไปสอนคนอื่นได้ยังไงอะไรประมาณนี้
อืม อืมค่ะ ให้ลองนึกภาพนะคะว่าจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นระดับหนึ่งอยู่ ถ้าทำระดับนี้ไม่ได้ก็จะไต่ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งที่สูงกว่านั้นก็ไม่สามารถทำได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นค่ะวิธีการพูดก็เลยจะใช้วิธีการเป็น
ใช่
pattern นะคะที่พูดว่า you can't even แล้วก็จุดจุดจุด so how are you gonna จุดจุดจุดนั่นเองค่ะ
Our viral clips today are of celebrities reading mean things that other people have tweeted about them.
คำถามข้อต่อ ไปนะคะ
Ever since Matisyahu shaved, he looks like old, fat Justin Bieber. Thanks.
ตั้งแต่มาติสยาโฮโกนหนวดเนี่ย ก็ดูเหมือนจัสตินบีเบอร์ที่ทั้งแก่และอ้วน
Dear God, give us back Tupac and we'll give you Justin Bieber.